เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อกันนะครับ Toyota Vios นะครับวันนี้สีสันเงาฉ่ำเลยรถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลสบาย สีสวยปิ๊งครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ วิ่งทางไกลสบายไม่มีปัญหา ยางใหม่ครับยางใหม่ดอกหนาๆเลยนะครับล้อแม็กใหม่ ช่วงล่างแน่นเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีหกเก้านู่นนะครับภาษียันปีหน้าใช้กันอีกยาวๆเลยครับ สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวยๆครับภายในก็สมบูรณ์กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเบาะเดิมๆไม่ขาดเกียร์ออโต้ เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด มีเครื่องเล่นเสียงด้วยครับจอสัมผัสดูหนังฟังเพลง หน้าเดิมท้ายเดิมตะเข็บซอกมุมเดิมๆของเครื่องก็เดิมๆเช่นกันนะครับไม่มีรอยชนหนักครับ พิกัดดูรถอยู่แถวสุขุมวิทนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ